ตอนนี้นะครับเราจะเข้าใกล้ที่สุดนะครับ เพราะว่าวัว ควายอยู่ทางโน้นนะครับ ตอนนี้เราหาที่จอดสวยๆหน่อยจอดที่เนินนะครับ ผมดับเครื่องแล้วผมจะพาท่าน เดินเข้าไปถ่ายอยู่ข้างในครับผมโอเค ครับพากินลมชมวิวแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปนั่งเล่นที่เถียงนาหรือขนำน้อยนะครับผม โนโนโนเถียงนาอยู่ครับเราก็มานอนเล่นครับสองผู้เฒ่าครับ เนี่ยสบายสบายเลย วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมานะก็ถือเอาก็ได้ประมาณ สวัสดีครับช่องยูทูบครูใหญ่ยาวครับวันนี้แดดร่มลมตกครับ ไม่มีอะไรสองผู้เฒ่าหาเลาะครับผม ก็จะไปดู
อ่ะ
สถานที่นะครับ ให้มันมีน้ำมีสถานที่ พักผ่อนนะครับผม เพราะวันนี้ไม่แดดไม่แดดครับ นั่งรถจี๊ปเจ้าคุณปู่วิลลี่นะครับไป ก็อยู่ที่กันทรลักษ์เรานี่แหละใกล้ๆไม่ไกลนะครับผม ไป ตามไปกับพวกเรานะครับว่าพวกเราจะไปไหนครับ ตามไปดู ครับฤดูนี้ก็ฤดูฝน ฤดูทำนานะครับผม มองไปมันก็เขียวขจีนะครับ เขียว อ๋อแต่ก็ยังไม่สูงนะครับผมเพิ่งบานใหม่ๆนี่แหละนะ ก็จะประมาณเดือนหนึ่งครับ ประมาณเดือนหนึ่ง แดดร่มลมตกเราก็มาหาเที่ยวชมทุ่งชมสวนนะครับ ผมเป็นบ้านสวนเป็นทุ่งนานะครับ ผมหลังจากนั้นเราก็จะขับไปเล่นริมน้ำครับริมน้ำโอเคนี่คือถนนเราไป ครับ เล็กๆนะครับเข้าไป นี่ก็เอาวัวควายนะครับ
ว่า
ออกไปเลี้ยงแล้วเนอะ
<laughs> โอ้ยเนาะบรรยากาศ
โอ้จอดรถอีกถูกต้องเลยเนาะ
ดูบรรยากาศ ชมบรรยากาศรอบๆวันนี้นั่งนั่งกินลมชมวิวใช่ไหม
ครับขับรถ กินลมชมวิวครับผมไม่มีอะไรคนบ่มีเวียก
<laughs> มันมีเบียร์
ชีวิตหลังเกษียณนะครับผม ทำอะไรให้มันมีความสุขกับตัวเองก็ทำไป นะ
มาชมโอ้นี่
นี่นี่เขาขุด
ขุดบ่อแล้วเนี่ยโอ้ขุดสระแล้ว
สระแล้ว
บรรยากาศ บรรยากาศริมชายทุ่ง
การพักผ่อนครับพักผ่อน
ข้าวกำลังจะนั่นขึ้นแล้วเนี่ย
ข้าวกำลังปลูกกำลังปลูก
อ๋อ
จุดลมชมวิวบริเวณนี้ประมาณนี้นะครับผม น้ำยังไม่ขึ้นสูงครับ น้ำยังไม่ขึ้นสูง นะครับ ก็มาถึงบริเวณนี้แล้วครับ ลมสบายเลย เขาเรียกว่าแดดร่มลมตกนะครับผม นี่ดูธงของเรานะครับ โบกพลิ้วๆ สะบัด ทั้งสหรัฐอเมริกา ทั้งเจ้าหัวกะโหลกนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ชีวิตพวกเราก็ไม่มีอะไรมากมาย ตอนนี้ยิ่งสบายครับ มีคนมาเฝ้าบ้านให้เนาะ ก็ขับรถเล่นนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ปีพุทธศักราช 2567 นี่ อันนี้คนบุษรินนะครับ เตรียมที่หลับที่นอนมาเรียบร้อยนะครับ แกกะว่าจะนอนสัก 3 วัน 4 วันนะครับ ห่อมาแค่นี้
เราเตรียมไว้เพราะว่าเราเป็น สว นะ เผื่อมันยังไงก็มีไว้อุ่นใจ
คือเราจอดนอนที่ไหนก็ได้ประมาณนี้นะครับผม
นี่แหละชีวิต สว
นี่ก็ตอนนี้กำลังเห่อเจ้ารถพ่วงนะครับผม เราไปติดสติ๊กเกอร์นะครับ จะให้มันสวยแต่งเติมสีสันให้มันนะครับผม แต่วันนี้ช่างไม่ว่างนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ชีวิตพวกเราเนาะ เราจะพาท่านไปดูควายน้ำนะครับผม เนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนอยู่ที่เขาว่าควายน้ำควายน้ำนะครับ แต่ที่นี่ก็เหมือนกัน ถ้าหากน้ำท่วมบริเวณนี้นะครับผม เขาก็จะมุดกินน้ำ มุดกินหญ้านี่แหละครับ มุดกินน้ำ เพราะว่าหญ้ามันจะอยู่ใต้น้ำนะครับผม
กินหญ้าในน้ำ
ตอนนี้เรากำลังพาท่านลุยเข้าไป ตอนนี้มันเป็นฤดูแล้งอยู่นะครับผมโน่นควายอยู่ทางโน้นนะครับเห็นลิบๆอยู่ทางโน้น เป็นทุ่งหญ้าเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเลย ตอนนี้มันยังไม่อดนะครับมันยังมีหญ้ากินอยู่แต่ถ้าหากน้ำท่วมบริเวณนี้นะครับ เขาจะมามุดกินหญ้าอยู่แถวนี้ครับ นี่ ตอนนี้นะครับเราจะเข้าใกล้ที่สุดนะครับเพราะว่าวัว ควายอยู่ทางโน้นนะครับตอนนี้เราหาที่จอดสวยๆหน่อยจอดที่เนินนะครับผมดับเครื่องแล้วผมจะพาท่าน เดินเข้าไปถ่ายอยู่ข้างในครับผมโอเค เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปดูควายนะครับผมมาตามมา ควายกินหญ้านะครับอยู่ในน้ำมันมุดน้ำนั่นแหละ บริเวณนี้ก็จะมีฝูงนกด้วยนะครับ มันมีน้ำ เนาะส่วนมากแล้วก็จะเป็นนก ท้องถิ่นนะครับนกกระยางขาวบ้างนะครับ แล้วก็จะมีนกเป็ดน้ำนกเป็ดน้ำนะบริเวณนี้ เป็นเขื่อนเล็กๆนะครับเป็นเขื่อนเล็กๆเขื่อนไม่ใหญ่เนาะ ตอนนี้เราก็ขี่รถมาเที่ยวกัน มองขาด
มองขาด
สัตว์นะครับมาเอามากิน
เป็นอาหารของเขา
นี่ โน้นควายนะครับไปไม่ได้ครับไปไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมลองซูมดูว่ามันจะได้ไหม
เขาอยู่กลาง
พอเห็นนะครับโน่นแหละโน่นแหละนะควายนะครับแล้วก็มีนกเป็ดน้ำบินเห็นไหมครับ
น้ำกลางเกาะ
นี่คือธรรมชาติครับวันนี้ได้พาท่านเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันไม่แดด นะ นกนี่เยอะมากเลยนะครับเป็นร้อยๆนะครับโชว์ โน่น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 อยู่ครับ
อยู่ไกล
อยู่ไกลนะครับผม โน่นบินขึ้นแล้ว เออ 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 ถ้ามันบินขึ้นทั้งหมดนะครับ เป็นพันเลยครับ เป็นพันตัวเลย เห็นไหมครับ พอเห็นไหม
เขาอยู่ในเกาะ
เอาละ บรรยากาศนะครับ นี่เสียงนกนะครับ ท่านคงได้ยินนะครับ เสียงนกเนาะ นี่ อีกสักหน่อยหน้าฝนเข้ามาเต็มที่นี่ก็ได้เห็นน้ำบริเวณนี้นะครับ ขาวนะ โน่นเจ้าคุณปู่วิลลี่นะครับ จอดอยู่ที่เนินอย่างสง่าผ่าเผยพระเอกเลยนะครับผม นอนไป เอาเดินไป คุณบุญสลินเดินไปหารถเรานะครับ ควายก็ไม่เห็นละ มันอยู่ไกลเนาะ มันอยู่ไกล เอาพอสังเขปนะครับ ตอนหลังจากนี้นะครับ พวกผมจะพาพวกท่านนะครับ ไปดูขนำหรือเถียงนาน้อยนะครับ รถพอไปได้ครับ รถเราพอไปได้นะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งเล่นอยู่ที่นั่นสักนิดหนึ่งนะครับ พากินลมชมวิวแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปนั่งเล่นที่เถียงนาหรือขนำน้อยนะครับผม โน่นโน่นโน่น เถียงนาอยู่ตรงโน้นครับ ขี่ไม่ระวังก็ตอเยอะมากเลยนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นเขื่อนที่เขาทำตัดตอไม้ออกนะครับ
อันตราย อันตราย
เป็นร่องนะครับ นี่คือถนนเขาทำวิ่งไปหาปลานะครับ นี่เป็นถนนนะครับ คือพวกตกปลา พวกหาปลานะ แล้วขนำน้อยเนี่ยก็เป็นเถียงนาที่เขามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ ก็มาถึงเถียงนาแล้วนะครับผม เจ้าคุณปู่วิลลี่นะครับ พามาชมทุ่งชมน้ำนะครับผม วันนี้เป็นแดดร่มลมตก นี่เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยนะครับ เนี่ย เถียงนาหลังนี้นะครับ เขาเอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เวลาฝนตกแดดออกนะครับ ก็จะมาพักอยู่ที่นี่นะ ถ้าหากเรามีโอกาสนะครับ เราจะมานอนอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยนอนได้สบาย เพราะว่ามันเป็นพื้นไม้นะครับผม เนี่ย ผมจะนอนสุดขาไม่รู้เปล่าไม่รู้
ได้ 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 ได้อยู่
เนาะ เนี่ยเย็นสบายเลย ลมพัดเย็นสบายเลยครับพี่น้อง นี่ก็มีชาวบ้านมาห้อยถุงอันนี้เอาไว้นะ โอเค ครับ เราก็จะมาเอานะครับ หมอนเอาเสื่อนะครับ ไปนอนเล่นครับ นอนเล่น ดู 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 มัน โอ้ย มันสุดยอดมากเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่แดดครับ วันนี้มันไม่แดด เนี่ย โอ้โห จะมาเร็วๆ นี้แหละครับ มานอนที่นี่นะครับ อาจจะเป็นวันสำคัญของคุณบุตรินนะครับ ที่จะพามานอน Happy Birthday นะครับผม ใกล้ๆ วันจะถึงแล้ว นี่เขาก็ได้เตรียมน้ำมา อย่างน้อยก็มีน้ำมาให้กินด้วย นอนนะ ไป ปูเสื่อนอนเล่นสักหน่อยแล้วก็ค่อยไปกินข้าว บริเวณกว้างนะครับ สบายหูสบายตามากเลยนะ นี่เจ้าคุณปู่วิลลี่นะครับผม ปูเสื่อนอนนะครับ นอนเล่น เย็นๆ สบาย
ชีพ อุปกรณ์กู้ชีพ
โอ้ เย็นสบายเลยครับผม วันนี้คนเลี้ยงวัวเขาไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี่นะ เราถือโอกาสยึดเลยครับ ยึดพื้นที่เลย <laughs> นี่ เรียบร้อยนะ นี่
ผ้าห่มเก็บไว้ก่อน ไม่หนาว แต่ก็เอามา
อ่ะ นอนเล่นครับ นอนเล่น นี่คือชีวิตหลังเกษียณของพวกเรานะครับ ไม่รีบเร่งรีบร้อนอะไร แล้วก็เราก็มากันสองคนนะครับ เราจะอยู่ยังไงกินยังไงก็สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวมากับเพื่อนก็เดี๋ยวเพื่อนไม่ถูกใจนะครับ เราทำอะไรที่เราถูกใจแล้วก็ทำเนาะ ตอนนี้เราก็มานอนเล่นอยู่ที่นี่เนาะ นอน นี่เห็นไหม ชีวิตของพวกเรานะครับ ไม่ต้องอิจฉานะครับ ทำเลยครับ ชีวิตหลังเกษียณ
โอ้ย นี่ สบายเลย
เอาเล่นโทรศัพท์สัก 1 ชั่วโมงแล้วก็จะพาไปกินข้าวเนาะ
โอเค
อ้าว ครับ เราก็มานอนเล่นครับ สองผู้เฒ่าครับ เนี่ย สบายสบายเลย วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมานะ ก็ถือเอา ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ชัดเจนดีเนาะ นี่ชีวิตหัวงอก เขางอก คุณอุศรินนะครับ ไม่มีงอกสักเส้นนะครับ เพราะว่าย้อม เพราะว่าไปหมดทุกเส้นแล้ว
โกรก
โกรกอย่างเดียวนะครับผม นี่นอนเนาะชีวิตหลังเกษียณ
อยากไปไหนก็ไป
อยากกินอะไร
พักผ่อนพักผ่อน
มีเงินซื้อก็กินไป นี่ แต่ชีวิตเราแบบ slow life ครับ ไม่รีบเร่งไม่รีบร้อนอะไรเนาะอยากจะไปกินไปนอนที่ไหนก็ไป นี่ความฝันนะครับ อยากจะไปต่างประเทศนะครับ
ที่ไหนคะ
ก็อยากจะให้แฟนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของพวกเราที่ติดตามพวกเรานะครับผม
ช่วยเป็นกำลังใจให้เนาะ
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ถ้าหาก
ไม่ข้ามโฆษณานะคะ
เรามีรายได้จาก YouTube ครับ เดือนละแสนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยว
ความหวังน้อยนิดทำไมความหวังน้อยนิด
ประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับผม แล้วก็ลาวจากลาวใต้ถึงลาวเหนือนะครับผม แล้วก็จะเที่ยวลาวหมดแล้วก็จะไปที่เวียดนามนะครับผม นี่คือความฝันอันลมๆแรงๆของผม จากเวียดนามเสร็จเข้าจีนเลยครับผม นี่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้พระชนมายุได้66นะครับเกือบ67แล้ว
<laughs> โอ้ เอาละ
ถ้าไม่ไปตอนนี้นี่คงมรณภาพก่อนนะ ก็จะพยายามไปให้ได้
ขอให้ฝันที่เป็นจริงเนาะขอให้ฝันเป็นจริงนะ
ฝันจะเป็นจริงไม่เป็นจริงขึ้นอยู่กับ
อยู่ที่
FC นะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพวกเรา
ผู้ชม เออ
พยายามเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
ให้กำลังใจเยอะ
เราก็จะได้มีเงินจาก YouTube นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้จากน้ำพักน้ำแรงของเรา นะครับเหือขมับย้อยเลยครับ กว่าจะได้แต่ละบาทเนาะ
ๆโอ้ ย
เราก็ใช้เงินนะครับ ไม่มีเก็บ นะครับ เงินไม่มีเก็บแม้แต่สลึงเดียวมีเท่าไหร่ซื้อให้หมด อ๋อตอนนี้ก็ไปซื้อเจ้าคุณปู่วิลลี่มาเพื่อจะลุย
ฮะ
นะครับ ลุยลาวนะครับลุยเขมรหลังจากนั้นแล้วก็จะไปลุยที่ เวียดนาม ออกจากเวียดนามก็จะไปจีนนะครับผม ขนาดเขาขี่มอเตอร์ไซค์เวฟ150ไปเขายังไปได้ คุณปู่วิลลี่เครื่อง2,000นะครับมิตซู น่าจะไปได้นะครับ
อันนี้ของเราสี่ล้อเนาะ
สี่ล้อพร้อมกับรถพ่วงด้วยเนาะ
เล็ก
โน่นจอดอยู่โน่นครับโน่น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  เห็นไหม
ๆฮะ
นั่นแหละ เดี๋ยวจะพาเขาไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนอนนะครับ นอนต่อนอนนอนนอนนะ นอนพักผ่อนสักหน่อยก็จะนะครับ ไปหากินข้าวกินอะไร นะโอเคครับ ขอยีบนิดนึงครับ
ค่ะ
ขอยีบนิดนึงเพราะมันเย็นสบายครับผม จากเราได้นอนพักผ่อนไปแล้วครับ เรานอนอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว นี่เราก็จะเก็บนะ บางทีเราก็จะออกมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหิวข้าวแล้วครับเที่ยงกว่าแล้ว เก็บของครับ เดี๋ยวออกมานอนใหม่มันลมเย็นสบายนะครับลมเย็นสบาย โอ้ วิกลี่ก็โบกพลิ้วปลิวสวัสดอยู่ ธง หัวพี่หลอกหัวพี่ล่อนนะครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ ของขึ้นรถนะครับไปหากินข้าวก่อน กลับมานอนใหม่ นี่ ลมเห็นไหมครับลมเย็นสบายเลย ไปหากินอะไรอยู่ที่แถวหมู่บ้านนี่แหละครับผม กินข้าวก่อนครับ
<laughs> adventure เลยมันเนี่ยอ่ะ รุมปุ้มปั๊ม
มันเป็นรถที่ลุยอยู่แล้วครับรถ จี๊ปนะครับผม สร้างมาลุยโดยเฉพาะ นะครับผม โอ้นกอยู่ด้านหน้านกไส้เดือนนะครับนกไส้เดือน
มันห่วงที่เนาะ
ไข่
กลัวเรามาเอาไข่เขา มาลูกเขา ห่วง อยู่ตรงโน้นอยู่ซ้ายเหรอ
เป็น
โอ้เนาะ
ที่โคนนะครับนี่จากที่เราไปนอนอยู่เถียงนานะครับเราคิดว่าเราจะไปกินอาหารอยู่ที่หมู่บ้านนะปรากฏว่าหมู่บ้านไม่มีขายจำเป็นต้องเข้ามาที่อำเภอกันทรลักษ์เลยครับผมเราคงไม่ได้กลับไปนอนที่โน่นอีกเนาะ ก็คงจะ กินข้าวที่นี่แล้วจะไปพักผ่อนครับโอเคติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับบุตริน
อร่อย
อร่อยไหมเอากิน
ขอใช้แว่นตาหน่อย
คะน้าหมูกรอบนะครับ ลองดูว่าจะอร่อยไหมนะ น่าจะอร่อยนะครับ ร้านมีชื่อเสียงนะครับ อยู่ที่ศาลหลักเมืองของเรานี่เอง ครับ เป็นไง ผ่าน
ครับ
ครับ ลองดู อร่อย ร้านนี้มาตั้งไม่ได้นานนะครับ โอเคนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ